สวัสดีค่ะเพจซื้อขายที่ดินนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการที่ดินติดคลองเห็นวิวเขานะคะเพื่อที่จะปลูกบ้านทำสวนนะคะเชิญทางนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่7ไร่ เนื้อที่7ไร่นะคะอยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองการเดินทางก็จากสุขุมวิทเข้ามาประมาณ10กิโลนะคะ ที่ดินแปลงนี้น้ำดีมาก เห็นวิวเขา น้ำดีเห็นวิวเขาข้างๆด้านข้างติดคลอง ขุดสระแล้วเพื่อที่ จะทำ สวนทุเรียนแล้วก็ทำโคกไว้โคกเพื่อที่จะปลูกทุเรียนไว้152โคก นะคะ สระน้ำบริเวณสระน้ำเนื้อที่3งาน นี่ พระอาทิตย์ขึ้นทางนี้นะคะทางทิศตะวันออก นี่ปั้นโคกไว้152โคก นี้พระอาทิตย์ตกทางด้านทิศตะวันตก วิวหลักล้านเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการ สร้างบ้านทำสวน อยากมีบ้านสวนนะคะที่แปลงนี้เหมาะมาก ถ้าทุเรียนโต อีกหน่อยนึง ที่แปลงนี้จะดูร่มรื่นมาก จะน่าอยู่มากๆนี่ด้านทิศตะวันออกนะคะ อันนี้เขาขุดร่องเพื่อที่จะเป็นทางน้ำไหล กันน้ำเข้าที่
แล้วไอ้แปลงตะปูนท้ายนั่นก็ คนสนใจอยู่แต่แล้ว
สวยมาก
รู้แต่เขา
ด้านข้างของที่แปลงนี้ก็ แปลงข้างสวนก็กำลังจะทำสวนทุเรียนเหมือนกันนะคะกำลังปรับดินทำสวนทุเรียน มีเพื่อนบ้านนะคะมีเพื่อนบ้านหลายหลัง การเดินทางก็จากสุขุมวิทเข้ามา10กิโลแล้วก็เป็นทางลาดยางนะคะแล้วก็ตรงนี้เข้าซอยมาประมาณ200เมตรนะคะที่เป็นดินลูกรัง200เมตรแล้วก็ถึงพื้นที่เลยนะคะ สภาพโดยทั่วไปอากาศดี มีเพื่อนบ้าน ร่มรื่นนะคะ ท่านใดที่สนใจที่แปลงนี้นะคะ สามารถขอเข้าดูพื้นที่ได้นะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0991105495 นะคะ อันนี้คลองด้านข้างที่นี่ที่ดิน ทางที่เข้าที่ดินมา 200 เมตร เป็นทางสาธารณะนะคะ น้ำไฟพร้อมค่ะ สนใจติดต่อมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ